การทำสมาธิมีประโยชน์มากมายทั้งทางร่างกายและจิตใจ แม้ว่าการทำสมาธิจะใช้เวลาเพียงเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คุณคิด ต่อไปนี้คือคำแนะนำง่ายๆในการเริ่มต้น หนึ่ง นั่งในท่าที่สบาย หาที่เงียบๆ และปราศจากสิ่งรบกวน ปิดโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ต สวมเสื้อผ้าหลวมๆ คุณสามารถยกเท้าขึ้นได้ การทำสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งในท่าดอกบัวหรือท่าบังคับที่ไม่สบายใจ สอง ทำจิตใจให้ผ่องใส พูดง่ายกว่าทำใช่ไหม นึกถึงการกรองแสงจากดาวที่อยู่ไกลออกไป จินตนาการว่าความรักและแสงสว่างกำลังโอบล้อมฉัน ระบายความเครียดและพลังงานเชิงลบทั้งหมดที่ฉันได้รับจากวันที่ว้าวุ่นและเครียด ใช่ การทำสมาธิเป็นกระบวนการ แต่สัญญาว่าคุณทำได้ เพียงไม่กี่ครั้งคุณจะเริ่มรู้สึกสงบ สาม ขอคำแนะนำให้เริ่มต้นด้วยซีซั่นที่ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากที่คุณคุ้นเคยกับมันแล้ว คุณสามารถขยายระยะเวลาเหล่านี้ได้ หากต้องการและมีเวลา การทำสมาธิแม้เพียงช่วงสั้นๆ ก็มีประโยชน์มากมาย สี่ หายใจลึกๆ ผ่อนคลาย เมื่อคุณออกจากการทำสมาธิไม่ว่าจะสั้นแค่ไหน คุณจะสังเกตเห็นความสงบทางอารมณ์ วันที่เครียดจะถูกลบ คุณรู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า คุณจะมีทัศนคติเชิงบวกมากขึ้นเกี่ยวกับชีวิตและความรู้สึกเป็นอยู่ที่ดี คุณอาจมีความคิดที่ชัดเจนว่าคุณได้พบวิธีแก้ปัญหาที่กระอักกระอ่วนใจคุณแล้ว คุณจะเห็นชีวิตของคุณในมุมมองใหม่ และเริ่มมีมุมมองที่แตกต่างออกไปเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดในชีวิตของคุณ ในที่สุดคุณก็รู้สึกเหมือนกำลังควบคุมแรงกดดันจากภายนอกที่นำพาชีวิตออกไป ประโยชน์เหล่านี้เป็นที่ทราบกันมาหลายปีนานมากแล้ว ขณะนี้มีคำอธิบายทางสรีรวิทยา นักวิทยาศาสตร์ได้รวบรวมความรู้จากการสแกนสมอง และการวัดการทำงานของคลื่นสมอง ให้ได้ข้อมูลใหม่เกี่ยวกับสถานะอัลฟาที่สมองของเราได้รับขณะทำสมาธิ ผ่านกระบวนการผ่อนคลายนี้ ทั้งทางร่างกายและจิตใจมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของคลื่นสมองของเรา สมองของเราเริ่มปล่อยสารเคมีที่เรียกว่าเอนโดฟิน เอนโดฟินเป็นยานอนหลับของธรรมชาติ พวกเขาให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติและความเป็นอยู่ที่ดี การทำสมาธิเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการบรรลุความรู้สึกนี้ และไม่น่าแปลกใจเลยที่ความรู้สึกดีๆเหล่านี้จะคงอยู่ต่อไปอีกสักระยะหลังจากการทำสมาธิสิ้นสุดลง นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ทางกายภาพที่แท้จริงจากการฝึกสมาธิ เอนโดรฟินช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของคุณ พวกเขาปกป้องคุณจากการติดเชื้อและรักษาสุขภาพที่ดี เพียงไม่กี่นาทีต่อวันก็สามารถทำทุกอย่างได้ อยู่ในคลื่นสมองอัลฟา ในขณะที่คุณนั่งสมาธิจะทำให้คุณรู้สึกสงบ ให้จิตใจของคุณคมชัด และช่วยให้คุณรักษาความสงบในสถานการณ์ที่เครียด ลองทำสมาธิแล้วรู้สึกควบคุมได้อีกครั้ง ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The ANGEL Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตาม ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ในทุกๆคลิปเสียงอย่างไม่จำกัดและไม่สิ้นสุดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ